ไก่บ้านพี่น้องเอ้ยไก่กับเป็ดครับ นี่แต่ตัวใหญ่ๆไหม โลกี่บาทนะครับ โลละ150เป็ดก็เหมือนกัน บ่แพงนะพี่น้องก็ซื้ออยู่ครับ150โอ้สุดยอดเลย แต่ว่านกอย่างนี้นี่ผมสนใจอยู่นี่100ใช่ไหม ผมจะเอาอยู่ครับนก ก็สิมันผมว่านกหน้านะจักนกอย่างมันง่ายสร้างแต่ว่า150ไก่บ้านคือเป็ดบ่ไปลาบบ่พี่น้องเอาบ่ เอาเป็ดไปลาบบ่ พี่น้องว่าได้ครับอุ้ยหยังข้างใต้นี่ ป๊าดปลาดุกหยัก ปลาดุกหยักครับ จะมันถ่ายให้หรือบ่กล่องก็ได้ถ่ายภาพนิ่งไว้โพสเฟซนะ มารอตลาดสดครับเอานกครับเอานก2ตัวครับ เอาใส่ถุงเลย เอานกดีกว่าพี่น้องเนาะเอานกไปขัวดีกว่า เอานกไปขัว เดี๋ยวผมออกมานะเดี๋ยวผมมา เออผมปลาดุกหน้าครับพี่น้องโอ้ยตัวบักใหญ่เลย อ๋อ ปลาดุกนาใช่ไหมครับ โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
กิโล200ค่ะ
ตัวใหญ่อะเนาะ ตัวพี่น้องปลาดุกนาตัวบักใหญ่เลยครับ ปลาข้อปลาข้อ อ๋อรีวิวให้เบิ่งสั้นๆนะครับเนาะ นี่ครับปลาคอ เอาฝากไว้ซ้ำนี่ครับผมรีวิวสั้นๆ คือสิบ่มีหยังน่าสนใจแล้วล่ะ คิดว่าข้างในก็ได้เนาะอ่ะสั้นๆครับผม ก็แต่เบิดแค่ร้านนั้นบ่เบิดพี่น้องมีอีกครับมองนี้มีหอดไก่ดำบัดนี้ โอ้ไก่ดำ หายากแล้วนะครับไก่ดำบ่ค่อยมีแล้วนะ กิโลซ้ำกันครับ150เพิ่นว่า โล150เป็ดตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเลย เบิ่งครับเป็ด โอ้ยเนาะ ลาบของเด้เนาะเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ คือสิคักว่ะ เบิ่งมันมันพี่น้องเอ้ย เอาครับ รีวิวให้เบิ่งสั้นๆ